การได้มาซึ่งข้อมูลทางชีวกลศาสตร์การกีฬาตอนที่สาม คำสำคัญในชีวกลศาสตร์การกีฬา จุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย เป็นจุดที่สมมุติว่าน้ำหนักของร่างกายมาอยู่รวมตรงนั้น โดยปกติคนเราจะมีจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายขณะที่อยู่ในท่ายืนปกติอยู่ที่สะดือโดยประมาณ หรือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสูงของร่างกายที่วัดจากพื้นขึ้นมา ถ้าความสูงของชายและหญิงเท่ากัน จะพบว่าหญิงจะมีจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายต่ำกว่าชายเล็กน้อย เนื่องจากหญิงมีกระดูกเชิงกรานที่กว้างกว่าชายโดยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของจุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย จะเปลี่ยนแปลงไปตามท่าทาง เช่น ยืนยกแขนขึ้น หรือก้มตัวลง ถ้ายืนเซต จุดสีเทาคือจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายที่เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นสู่ด้านบน ถ้ายืนเสิร์ฟ จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายอยู่ด้านหลัง เมื่อก้าวเท้าก็จะเคลื่อนมาด้านหน้า การ drive กอล์ฟ จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายจะย้ายจากหลังมาหน้า ทำให้สังเกตการถ่ายน้ำหนักตัวจากเท้าทั้งสองข้างได้ แรงปฏิกิริยาตอบสนองของพื้น ก็คือแรงกระทำที่เกิดจากพื้น ตอบสนองต่อน้ำหนักตัวหรือแรงอื่นๆ ที่กระทำต่อพื้น สังเกตลูกศรสีแดงที่มีทิศทางขึ้นด้านบนเมื่อเท้าลงสู่พื้น และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ